คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบ จริงๆนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่ผมมิสเตอร์บูอูเช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Granny Chapter Two นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Granny นะฮะก็เช่นเคยนะ เราจะเลือกให้เป็นคุณตานะ วันนี้เราจะมาเล่นไปอยู่กับคุณตากันนะ คุณตาก็คือคุณตาเขาจะไม่ได้ยินเสียงนะฮะ ก็เขาจะมองเห็นไกลไม่ได้นะครับผมก็ แล้วก็เราเลือกในโหมด easy นะ มันก็จะแบบไม่มีไม่มีเสียงตามพื้นนะ ก็ คุณตาก็บางครั้งอาจจะขี้เกียจหน่อยนะ ก็ คุณตาเขาก็ใช้กล้องด้วยนะ ก็ไปดูกันเลยเดี๋ยวไปไปไป
Rise up and face the demon. Rise up and face your fear. Rise up and face the devil. Rise up.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วันแรกนะฮะ ก็ day one This is my first on Granny House คุณยายไม่คุณตามันจะอยู่ด้านบนนะคุณตาไม่ได้ยินเสียงอยู่แล้วนะ ตาแม่งหลับ ขี้เกียจชิบหายอุ้ยอะ I see you เห็นกูก็เรื่องของมึงดิ มันวางกับดักหรือเปล่า หัวเราะดังชิบหาย เดี๋ยวแม่ก็มาห้องนี้แหละ What the fuck? What the fuck idiot fucking stupid บริจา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 โยนแม่งทิ้งเลย ตาแม่งโง่ ไม่ต้องสนแม่งหรอก มันโง่ไม่เห็นปะวะ ไม่ได้เสียงหรอกไม่ต้องสนใจแม่ง มันเห็นกูแล้วแม่งเห็นได้ไงวะตาแม่งดีกว่าแกนนี่ไอ้เหี้ย แกนนี่แม่ง เออแต่ว่ามันก็ตาไม่ดี ตามึงมันเง่อ กูไม่สนใจมึงอะ ความโง่ของมึง จอก ไอ้เหี้ยเปิดดิ เปิดเรียบร้อย กูเชื่อยังไงแม่งต้องขึ้นมา ไม่ดิมันไปอีกห้องหนึ่ง โอเคเราเปิดดูห้องนี้ก่อน ไม่มีมันอาจอยู่ด้านบนก็ได้นี่ไงเป็นเทป เปิดใส่ภาพ มันจะมาดูกล้องหรือเปล่า มันไม่ได้ยินเสียงหรอก มันมันมัน ก็บอกมันไม่ได้เสียงไม่ได้เสียงเหี้ยอะไรเสียง หูมันไม่ดีหรอก ยายมันชอบฟังเพลงแกนนี่เฮาส์ ไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์ ลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้ หุย กูเกลียดมึงเกมกระจอก วันที่สอง โอ้ยอยู่ชิบหาย ตาแม่งเหี้ยมาก เหี้ยจริงๆ กูต้องขึ้นไปข้างบน เส้นทางที่กูจะไปแต่ตามันมาจากข้างบนนะดิเอาไงดีวะ รอก็รอไม่ได้หูแม่งไม่ดี หูมันไม่ดีซะด้วยซ้ำไป กูอยู่นี่ตาโง่ๆมันดูกันสิควาย ไงมันก็มาหาเราอยู่แล้ว หลังจากนั้นไม่นานนะ กูหลบดีกว่า มันไปแล้วแหละ กูสามารถดูกล้องมันเองก็ได้ Weapon Key อีพิกมากเลยครับ ไม่ได้เปิดดูตรงนี้เปิดไปแล้วนี่หว่า save key บอกน้ำไปนอนอะ ก็ไปนอนแน่ๆ ไปนอนแน่ๆ อุ้ย อุ้ย กูเกลียดมึงตา วันที่สาม โอ้โหแปดนาทีโดนตีไปสามรอบ สองรอบดิแค่สองรอบเอง รอสักสามวันเลย มันเห็นกูแน่ ไปดีกว่า เอ้ยเอาไปแล้ว เห็นแล้วว่าจะรอ ก็หลงสิขีดบ้าง
ตี
ไอ้เหี้ย
ด
ไอ้เหี้ย
ตีด
ไอ้เหี้ย สัตว์ กูนี่คันจักแร้เลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มาเพียง กูร้อนหน้ากลัวชิบหาย จะไปยิงหน้ามึงเดี๋ยวนี้แหละ มึงอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเย็ดแม่ เล่นเปียโนโชว์ skill เปียโนโหด มันต้องอยู่สักที่แน่ๆ ไปหลับหรือเปล่าเดี๋ยวกูยิงตายคาที่นอน เป็นความผิดของแก รู้ตูด ดูกล้องเหรอ ไม่ดูนี่หว่า ไปไหนวะ ไปไหนวะ เฮ้ยตาแม่งล่องหน อย่าบอกนะมันลงไปที่อื่นแล้ว แม่งล่องหนไอ้เหี้ย ติดเหี้ยอะไรเนี่ย มึงล่องหนแล้วเนี่ย What the fuck คุณตาแม่งล่องหน อิลูมินาตินี่ confirm เลยอะแม่ง ดีดีดิ้งดีดิ้งดีดิ้งดิ้ง ดีดีเสียงยังกระงูเลย มาใส่กระสุนกันเถอะ เดี๋ยวเอาระเบิดไปยัดหน้าตา โอเคกูรู้แหละทำไงดี กูได้ของเล่นใหม่แล้ว ตาไม่จะมาดูกล้องหรือเปล่าวะ กูดูตรงนี้ดิ ต้องมาที่ดูกล้องแน่เลย แม่งอยู่ไหน อุ้ยเหี้ย ไปแล้วไปนู่นแล้ว สามบุ่ม ไม่ต้องพูดมากแม่งระเบิดคาที่ มันตายไปแล้ว มันตายคากล้องอะบอกเลย ไม่กลัวแม่งหรอก กระจอก ของเล่นใหม่ใช้ดี คนโง่มึงออกไปอย่ามายุ่งไม่เกี่ยวกู สัตว์ ไปได้แล้วไอ้เหี้ย จะหนีออกจากบ้านมึง รอบนี้ล่ะกูหนีออกได้แน่คุณยายแม่ง โหดเกิน ดักกูไอ้เหี้ย วันนี้แหละวันหนีของกู วันนี้คือวันหนีของกู กูจะหนีวันนี้เลย ไอสัตว์นรก วันนี้แหละวันที่กูจะหนี วันนี้แหละ วันนี้แหละ ยายโง่ภาพแม่งหลุดแม่ง กระจอกหาย ทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ คุณตาแม่งโง่ใช้ได้แต่กล้อง กาก เสียงก็ไม่ได้ยิน หูไม่ดีแม่งยังจะทำอยู่บ้านยาย แม่งเอาเป็นผัวได้ไงว่ายายเนี่ยแม่ง สงสัยมาอยู่กับตามั้งไอ้เหี้ย สงสัยตาไม่ค่อยสบายเลยมาอยู่ด้วย น่าสงสารที่หาย กูไม่สงสารแม่งหรอกไอ้เหี้ยไม่ไล่ฟาดจับคนมา ไอ้เหี้ยมาไล่ฟาด เดี๋ยวกูจะเตะหน้าให้ กูจะเตะหน้าแม่งให้แน่ เดี๋ยวมึงเจอระเบิดปรมาณูกู ไปตรงนั้นเถอะ มึนเลยเนี่ยไอ้เหี้ย กล้องแม่งก็สั่นจิบหาย แม่งเป็นเหี้ยอะไรบั๊กก่อนนะ
ไอ้สัส
เป็นเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ
ท่อกัดคอยมรณะ
อุ้ยเหี้ย
อะฮือ
ยะ เจ็บในแก่ มาดีแก่มาดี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 โหกไม่แน่ไม่แน่สัตว์ มันก็จะแน่ ใจเต้นแรงหาพ่อมึงอะ โอ้ยเหี้ย แม่งตาแดงด้วยไอ้สัตว์ ไอ ซี ยู พ่อมึงอะ กูอยู่บ้านกูอยู่ ไอ ซี ยู ไอ้เหี้ย ตาแดงหาพ่อมึงอะ กูนึกว่าเล่น Minecraft ไอ้สัตว์ มึงได้หลับอีกรอบแน่ตางูงู ตาเมื่อไหร่มึงจะหลับอีกทีวะไอ้เหี้ย ยังตื่นอีก ไม่แน่จริงนี่หว่า มาแล้วมึงมาแล้วมาแล้ว นี่มึงอยู่นี่ มึงอยู่นี่เดี๋ยวมึงได้เร็วระเบิดแน่ หรอ ไอ้ควายหลับซะ น่ารำคาญว่ะไอ้เหี้ย หลังควานอยู่ได้ไอ้เหี้ย เบื่อแม่ง ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บ ไอ้เหี้ยหลอกหลอนกูอย่างเงี้ยไอ้สัส อืมสะทุนหมาไอ้เหี้ย สะทุนชิบหาย ไปเกิดใหม่ไปเหี้ย แก่แล้วไม่ต้องมาฟาดหัวใครหรอกไอ้เหี้ย มึงไม่สมควรอยู่แล้วไอ้สัส โอ้ของดีนี่หว่า จิตใจแม่งต่ำไอ้เหี้ย แม่งเป็นสัตว์ประเภทเหี้ยอะไรไม่รู้ เป็นจำพวกสัตว์ แม่งสัตว์เดรัจฉานชัดๆเลยเหี้ย ไปดีกว่า รำคาญพวกสัตว์เดรัจฉาน มันคิดว่าเท่มากนี่ไง ไม่ผุดไปเกิดสักที โอเคเหี้ยเดี๋ยวกูจะออกบ้านแม่ง อืมวันนี้คือวัน ที่กูจะได้ออกจากบ้านมึง สตุนหมา หุ้ย ออกแม่ง ดูหน้าแม่งดิ น่ากลัวชิบหาย ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จบคลิปไปแล้วเพียงเท่านี้ก็ใครที่ชอบนะครับ กดไลค์ด้วยนะ กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อการแจ้งเตือนใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการคลิปทุกคลิปของผมนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ see you again เย้ฮู